ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตีความภาษาชั้นกับผมนายปลั๊กเป็นพิธีกรรายการเปิดช่วงแรกครับ คราวนี้เรามาตีความสำนวนไทยๆกันบ้างดีกว่าครับแต่จะถูกหรือผิดนั้นผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้เรามาตีความสำนวนไทยๆคำว่ารำไม่ดีโทษปี่โทษกลองแต่คำคำนี้เนี่ยจริงๆแล้วความหมายมันก็ตรงตัวอยู่แล้วนะครับ เรามาฟังพิธีกรหนุ่มสาวสมัยใหม่ตีความกันดีกว่าครับว่าพวกเขาจะตีความเหมือนเราหรือเปล่าไปพบกับพวกเขาดีกว่าครับ
สวัสดีครับ ผมนายนายะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับรายการตีความภาษาชั้น และแน่นอนครับว่าผมยังไม่หายไปไหน แต่พิธีกรคู่ผมนี่สิ สามตอนเปลี่ยนสามคนเลย แต่ไม่เป็นไร สวย ผมว่าน้องโบนัส วันเนี้ยคำที่เราต้องมาตีความกันอะ มันเป็นคำง่ายๆ ที่ท่านผู้ชมฟังปุ๊บจะเข้าใจแทบทันทีเลยแหละ
แหมมั่นใจจังเลยนะพี่นายะได้ข่าวว่าครั้งที่แล้วก็มั่นใจนี่แต่ก็มั่วนะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมโบนัสค่ะ พอได้รับโจทย์ว่าต้องตีความคำว่ารำไม่ดีโทษปี่โทษกลองยิ้มออกเลยค่ะความหมายก็ตรงๆเป๊ะ
เดี๋ยว อย่าพึ่ง คราวนี้ขอก่อนเลย ว่าคำนี้มันง่าย มั่นใจแน่นอนว่าต้องตีความถูกแน่
ๆแย่งซีนตลอดอาจ้ะเชิญพี่นายะว่าไปเดี๋ยวน้องจะคอยขำแต่อย่าตีความมั่วอีกนะ เดี๋ยวจะอายเขาอีก
ฟังไว้นะ ไอ้คำว่า รำไม่ดีโทษปี่โทษกลองเนี่ย มันเป็นคำโบราณสมัยชนบท รู้สึกว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยมันจะมีอยู่ว่า มีสาวเจ้าของเล้าหมูคนหนึ่ง เขารีบผสมลำหมูมาก เพราะว่าเขาจะต้องรีบไปดูลิเกที่มาแสดงในวันนั้น ปรากฏว่าอยู่ดีๆเสียงลิเกมันก็เริ่มต้นขึ้นมา เสียงพระเอกนี่นะโหร้องเสียงใสมาก ปี่พาทย์เสียงกลองไพเราะเสนาะหู เขาต้องรีบทิ้งงานทุกอย่างที่ทำเพื่อไปดูลิเก แล้วด้วยความที่ลิเกสนุกมาก ดูเพลินแบบโหยาว จนกระทั่ง ฝนตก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 หนักขึ้นเรื่อยๆ จนเจ้าของเล้าหมูคนนี้นึกขึ้นได้ว่า เฮ้ย ผสมเล้าหมู เอ้ยผสมลำหมูทิ้งเอาไว้ ก็เลยต้องรีบวิ่งวิ่งวิ่งกลับไปดูว่าลำหมูเป็นยังไงบ้าง โอ้ไปถึงนี่ ใจสลาย ลำหมูที่ผสมทิ้งเอาไว้ มันเละไปกับสายฝน ด้วยความเครียดแค้น ก็เลยต้องตะโกนออกมาดังๆว่า เสียงปี่เสียงกลองไอ้พระเอกหน้ามน ลำฉัน ตามคณะลิเกแกไปหมดแล้ว เนี่ยแหละที่มาของคำว่าลำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง ชัดปะ
เกือบหาสาระไม่ได้นะคะ อย่าคิดลึกสิพี่นายะ มันจะมั่วเอานะ ท่านผู้ชมคะ ไปชมกันเลยค่ะ ว่าสำนวนไทยคำว่ารำไม่ดีโทษปี่โทษกลองของจริงนั้นเป็นยังไง เชิญชมได้เลยค่ะ ตีความได้มั่วมาก
ยังไม่ถูกอีกเหรอ คำนี้มันง่ายขนาดนี้ยังไม่ถูกเหรอเนี่ย
ไม่เห็นมั่วทุกครั้ง
โอ้ย
โอ้โห เฮ้ย บอกมานะใครเป็นคนเอาถ่านแมวกวักไปอ่ะ ดูดิ มือมันเลิกกวัก มันไม่ขยับแล้วเห็นไหม
เจ้าหลับ แกเอาไปแน่เลยใช่ไหม เมื่อคืนฉันเห็นแกป้วนเปี้ยนอยู่แถวแมวกวัก นั่นไง ชัดเลย หน้ามีพิรุธเงี้ยชัดเลย
ไม่เคย ไม่เคย เมื่อคืนแค่หยิบแมวกวักให้พี่ทีมงานในเข้ารายการแค่นั้นเอง แค่นั้นจริง
แล้วถ้าไม่ใช่เธอจะเป็นใคร ดูสิทุกคนหน้าตาออกจะใสซื่อปานนี้
ๆอ๋อ ลองถามไอ้ปีกับไอ้กองดูสิ เมื่อคืนเห็นมาบอกว่าบ่นๆว่าฐานรายการแมวกวักเนี่ยหมด
โอ้
จริงๆนะ ได้ยินเต็มสองหูเลย
ไม่ใช่แล้ว รำไม่ดีอ่ะโทษปี่โทษกลองได้ไงวะ
ใช่ เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่ารำไม่ดีโทษปี่โทษกลองนี่หว่า ตัวเอง ไอ้รำอะมันโทษเขาสองคนตัวเองอย่าไปเชื่อนะอย่าไปเชื่อ
อ้าว แล้วทำไมต้องโทษแต่รำคนเดียวด้วยล่ะ มีอะไรก็โทษแต่รำ รำไม่ดีทุกครั้งอ่ะ
ก็คำโบราณอ่ะเขาพูดกันไว้ ว่ารำอ่ะมันไม่ดีโทษปี่โทษกลอง เออเขาพูดไปอย่างเงี้ย
จริงดิ
จริง
จริงๆ
เออเออเออ และอย่าให้รู้ละกัน ว่าใครเป็นคนเอาถ่านแมวกวักไป หลงเสียว่ะ
เออ เอาแล้วใครเอาไป
เลยเนี่ย
ลืม
พี่ควรจะเชื่อการตีความของโบนัสดีไหมเนี่ย ฟังดูแล้ว หมดความมั่นใจยังไงก็ไม่รู้นะ
เชื่อดิ อธิบายตรงขนาดนี้ ไม่ได้มั่วเหมือนการตีความของพี่นายะหรอกนะ เอ๊ะ หรือจะไม่เชื่อดี
มันก็ต้องไม่เชื่ออยู่แล้วสิ มั่วมาซะขนาดนั้น ใครเอาเธอมาอยู่รายการแบบนี้เนี่ย
ไม่ได้ มั่ว
มั่ว
พี่อย่ามั่ว
เออโบนัสแต่เธอก็มั่วแหละ
ไม่มั่ว ถูกที่สุด
สรุปว่าเราอย่าไปเชื่อสองท่านนั่นเลยครับ เชื่อผมนายมิวดีที่สุด ถูกต้องที่สุด ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงละครับ สำหรับสำนวนไทยที่ว่า รำไม่ดีโทษปี่โทษกลองเนี่ย ความจริงมีคำเรียกได้หลายคำ เช่น รำไม่ดีโทษปี่พาทย์หรือ รำชั่วโทษพาทย์หรือ รำชั่วโทษพลาดขี้ราดโทษร่อง ซึ่งความหมายเนี่ยก็คือตัวเองทำไม่ดีทำผิดทำพลาด ก็ไปโทษคนอื่น โทษสิ่งอื่น โดยที่ไม่โทษตัวเอง ก็ยกตัวอย่างเช่น ฟ้อนรำผิด ก็ไปโทษปี่โทษกลองว่าเล่นผิดจังหวะ เขียนไม่สวยก็โทษปากกา โทษกระดาษ ตื่นสายก็โทษรถติด อ้อแต่สำหรับคำที่มีความหมายใกล้เคียงกันเนี้ยของญี่ปุ่นก็มีคำที่ความหมายใกล้เคียงกับของเราเหมือนกัน ซึ่งคือคำว่า ค้างคาวเอาหัวลง แล้วโทษโลกกลับ ไอคนที่ทำความผิดเนี่ย ก็ไม่ค่อยยอมรับผิดเนาะ แล้วก็ไปโทษให้คนอื่นไอคนที่ไม่ผิดก็กลายเป็นคนผิด ไอคนที่ผิดก็กลายเป็นไม่ผิด ไอคนที่ทำเหมือนไม่ได้ทำ อะไรไม่รู้งง ว่ารำไม่ดีโทษผิดโทษกลองจิ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตีความภาษาชั้นครับ กับผมนายนัท เป็นผู้ดำเนินรายการช่วงแรกของวันนี้ คราวนี้เราจะมาตีความสำนวนไทยกันบ้างนะครับ เอ่อ ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสำนวนไทยคำว่า รำไม่ดีโทษปี่โทษกลองครับ คำนี้ แทบจะมีความหมายตรงตรงตัว โอ้ คำนี้ โอ้ คำนี้แทบจะมีความหมายตรงตรงคำอยู่แล้วนะครับ เออ ลองมาฟังการตี ตีความของทั้งสองพิธีกรหนุ่มสาวสมัยใหม่ดูนะครับ เขาทั้งสองจะเข้าใจตามที่ผมคิดหรือไม่ เชิญพบกับ เอ่อทั้งสองท่านได้เลยครับ เฮ้ยจริงด้วยดิโอ้โห
แกะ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 
เอ้า
ฮะ ฮะ ถ่ายแล้วเหรอ ถ่ายแล้วเหรอ เอา ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตีความภาษาชั้นกับผมนายปลั๊ก